วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแนวคิดเกี่ยวกับการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ การเกิดปฏิกิริยาเคมีสามารถอธิบายได้โดยใช้ทฤษฎีการชนและทฤษฎีสารเชิงซ้อนที่ถูกกระตุ้นนะคะ เป็นอย่างไรไปดูกันเลย ทฤษฎีการชน ทฤษฎีนี้อธิบายว่าปฏิกิริยาเคมีจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออนุภาคของสารตั้งต้น ย้ำนะคะ สารตั้งต้น ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปที่เป็นโมเลกุลอะตอมหรือไอออนก็ได้นะคะ จะต้องมีการเคลื่อนที่เข้ามาชนกันก่อน แต่ไม่ใช่ว่าการชนทุกครั้งจะต้องเกิดปฏิกิริยานะคะ แล้วการชนแบบไหนที่จะเกิดปฏิกิริยาไปดูกันเลยนะคะ 1. พลังงานจลน์ของอนุภาคที่เคลื่อนที่ชนกัน หมายความว่ายังไง หมายความเมื่ออนุภาคของสารย้ำสารตั้งต้นนะคะ เมื่ออนุภาคของสารตั้งต้นชนกันแล้ว มันจะมีพลังงานที่เกิดขึ้นหลังการชน นะคะ และพลังงานนี้ถ้ามันมีค่ามากพอ มันก็จะไปสลายพันธะเดิม แล้วสร้างพันธะใหม่ นะคะ ดังนั้นสารตั้งต้นเมื่อมันมาชนกันนะคะทำยังไงมันถึงจะมีพลังงานมากพอ เพื่อที่จะสลายพันธะเดิมของสารตั้งต้น สารตั้งต้นนั้นจะต้องมีพลังงานจลน์สูง เมื่อสารตั้งต้นมีพลังงานจลน์สูง สารตั้งต้นนั้นจะเคลื่อนที่เร็วและชนแรง สารตั้งต้นมีพลังงานจลน์สูง เมื่อมันมีพลังงานจลน์สูง มันจะเคลื่อนที่เร็วและชนแรงทำให้พลังงานที่เกิดขึ้นหลังการชนมีค่ามากพอ ที่จะไปทำลายพันธะเก่าในสารตั้งต้น แล้วก็สร้างพันธะใหม่เกิดขึ้นนะคะ โอเค เมื่อมันเคลื่อนที่เร็วแล้วก็ชนแรงทุกครั้งไหมที่เกิดปฏิกิริยาไม่ใช่ค่ะนะคะ การชนนั้นจะต้องชนในทิศทางที่เหมาะสมด้วย ปฏิกิริยาถึงจะเกิดขึ้น นะคะ ไม่ใช่ว่าสารตั้งต้นมีพลังงานจลน์สูง เคลื่อนที่เร็วและชนแรงแล้วมันจะเกิดปฏิกิริยานะคะ มันจะต้องชนในทิศทางที่เหมาะสมด้วย เอ๊ะทิศทางที่เหมาะสมเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยนะคะสองภาพข้างบนจะเป็นการชนในทิศทางที่ไม่เหมาะสม ส่วนภาพข้างล่างจะเป็นการชนในทิศทางที่เหมาะสมนะคะ แม่ครูจะอธิบายภาพข้างล่างก่อนแล้วกัน ก่อนอื่นเวลาเราออกแบบนะคะ ถ้าแม่ครูให้ออกแบบเวลาเราออกแบบเรามองแบบนี้นะคะ มองง่ายๆก็คือฝั่งซ้ายคือสารตั้งต้นนะคะ สารตั้งต้นก็จะมีแก๊สไฮโดรเจน มีโมเลกุลของไอโอดีนนะคะ แก๊สไฮโดรเจนก็จะประกอบด้วยอะตอมของไฮโดรเจน2อะตอม ไอโอดีนก็จะประกอบด้วยอะตอมของไอโอดีน2อะตอมนะคะ อันนี้จะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะเป็นไฮโดรเจนไอโอไดด์ไฮโดรเจนไอโอไดด์นะคะ2โมเลกุล1โมเลกุล1โมเลกุลเป็น2โมเลกุลนะคะ เรามาดูพันธะเดิม เพราะมันจะมีการชนกัน พลังงานมากพอแล้วสลายพันธะเดิม อันนี้คือพันธะเดิม พันธะเดิมในโมเลกุลของไฮโดรเจนก็จะมีการสร้างพันธะระหว่างไฮโดรเจนกับไฮโดรเจนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพันธะเดิมระหว่างไอโอดีนกับไอโอดีน พันธะใหม่ มันจะต้องมีการสร้างพันธะใหม่ด้วยนะคะ พันธะใหม่ก็จะเป็นการสร้างพันธะระหว่างไฮโดรเจนกับไอโอดีน ไฮโดรเจนกับไอโอดีน ดังนั้นตำแหน่งที่มันชนแล้วเหมาะสม จะต้องเป็นตำแหน่งที่ชนแล้วมันเกิดพันธะใหม่นะคะ พันธะใหม่คือไฮโดรเจนกับไอโอดีนเนาะ นั่นแสดงว่าจุดที่ชนจะต้องเป็นไฮโดรเจนชนกับไอโอดีนกี่จุดคะ2จุด เพราะมันมีพันธะใหม่อยู่2จุด2พันธะตรงนี้1 2 ภาพนี้ไฮโดรเจนกับไอโอดีนเห็นไหมมีจุดที่มันแตะกันคือชนกันตรงนี้1จุด แล้วก็ตรงนี้อีก1จุด มีจุดที่ชนที่จะสร้างพันธะใหม่ได้นะคะอันนี้คือจุดที่ชนสร้างพันธะใหม่ตรงนี้ อันนี้คือจุดที่ชนตรงนี้ก็จะสร้างพันธะใหม่ตรงนี้ นี่คือข้อสังเกตง่ายๆนะคะ ทีนี้ถ้าพลังงานจลน์มันมากพอทำอย่างไรถึงจะมากพอล่ะ โมเลกุล2โมเลกุลนี้จะต้องมีพลังงานจลน์สูง มันก็จะเคลื่อนที่เร็ว แล้วก็ชนกันแรงปังนะคะ พลังงานที่เกิดขึ้นหลังการชนถ้ามันมากพอ มันก็จะมาทำลายพันธะเก่า ก็คือพันธะระหว่างไฮโดรเจนกับไฮโดรเจน ในโมเลกุลของไฮโดรเจน และมาทำลายหรือสลายพันธะระหว่างไอโอดีนกับไอโอดีน ในโมเลกุลของไอโอดีนตรงนี้ ตรงนี้ แล้วสร้างพันธะใหม่ตรงนี้ ตรงนี้ เกิดเป็นโมเลกุลของไฮโดรเจนไอโอไดด์2โมเลกุล โอเคไหม ทีนี้เรามาดูการชนในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมนะคะอันนี้ปุ๊บปรากฏว่าชนกันแล้วอะตอมของไอโอดีนตรงนี้ไม่ถูกชนด้วยอะตอมของไฮโดรเจน มันจะต้องมีตำแหน่งที่ไฮโดรเจนชนกับไอโอดีน2ตำแหน่งนะคะ เพราะมันเกิดโมเลกุลของไฮโดรเจนไอโอไดด์2โมเลกุล มีพันธะใหม่เกิดขึ้นตรงนี้2พันธะ แต่อันนี้มันถูกชนแค่อะตอมนี้อะตอมเดียว ดังนั้นการชนตรงนี้จึงเป็นการชนในทิศทางที่ไม่เหมาะสม เช่นกันค่ะ ภาพที่2อะตอมนี้ก็ไม่ถูกชนด้วยไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นอะตอมนี้ก็ไม่สามารถที่จะสร้างพันธะกับไฮโดรเจนได้นะคะ ดังนั้นการชนในลักษณะแบบนี้ชนตรงนี้นะคะ ชนตรงนี้จึงเป็นการชนในทิศทางที่ไม่เหมาะสม มันก็ไม่เกิดปฏิกิริยา อันนี้ก็ไม่เกิดปฏิกิริยา ถึงแม้ว่าโมเลกุลของไฮโดรเจนและไอโอดีนจะมีพลังงานจลน์สูงมาก แล้วก็ชนในทิศทางที่เหมาะสมขออภัยค่ะ จะมีโมเลกุลจะมีพลังงานจลน์สูงมาก เคลื่อนที่เร็วแล้วก็ชนแรง แต่ถ้ามันชนในทิศทางที่ไม่เหมาะสม มันก็ไม่เกิดปฏิกิริยา โอเค ชัดเจนนะคะ ทีนี้จากทฤษฎีการชนที่แม่ครูพูดเมื่อกี้ พอสรุปได้ว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเป็นสัดส่วนโดยตรงกับ 1. ความถี่ในการชน ถ้า สารตั้งต้นชนกันบ่อย โอกาสที่จะเกิดปฏิกิริยาก็จะมาก ปฏิกิริยาก็จะเกิดเร็ว 2. ถ้าเปอร์เซ็นต์ในการชนของอนุภาคที่เป็นผลสำเร็จ คำว่าการชนของอนุภาคที่เป็นผลสำเร็จก็คือ ชนแรงถูกตำแหน่งถูกทิศทางนะคะ ชนแล้วมันเกิดปฏิกิริยา ถ้าเปอร์เซ็นต์ในการชนแล้วมันเกิดปฏิกิริยามันมีค่ามาก ปฏิกิริยาก็เกิดได้เร็ว โอเค จากข้อมูลที่กล่าวมาแล้วสรุปได้ว่าปฏิกิริยาเคมีจะเกิดขึ้นเมื่อ 1. สารตั้งต้น จะต้องชนกัน 2. ชนในทิศทางที่เหมาะสม 3. ชนแรง ชนกันในทิศทางที่เหมาะสมและชนแรง ทำไมต้องชนแรง เมื่อชนแรงพลังงานที่เกิดขึ้นหลังการชนก็จะมีค่ามากพอที่จะไปทำลายพันธะเก่าเราสร้างพันธะใหม่ พลังงานที่เกิดขึ้นหลังการชนอย่างน้อยที่สุดจะต้องมีค่าเท่ากับพลังงานก่อกัมมันต์ซึ่งเราใช้สัญลักษณ์เป็นตัว EA โอเคนะคะ ทีนี้เรามารู้จักกับพลังงานก่อกัมมันต์กัน พลังงานก่อกัมมันต์หรือ activation energy นะคะ ก็คือพลังงานจำนวนน้อยที่สุดที่ได้จากการชนกันแล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้น ได้นะคะ เปรียบเทียบกับความสูงของภูเขา ปฏิกิริยาเปรียบเหมือนกับการเดินทางข้ามภูเขานะคะ จากจุดฝั่งซ้ายเดินทางข้ามภูเขา มายังจุดฝั่งขวามือนะคะ พลังงานก่อกัมมันต์ก็จะคือความสูงของภูเขา อันนี้คือฝั่งซ้ายนะคะ วัดแบบตั้งฉากขึ้นไปจนถึงยอดภู อันนี้ก็คือค่าพลังงานก่อกัมมันต์หรือ activation energy นั่นเองนะคะ ถ้าภูเขามันเตี้ย <coughs> เราจะข้ามภูเขาได้ช้าหรือเร็วคะ ถ้าภูเขามันเตี้ย เราก็จะข้ามภูเขาได้เร็ว นั่นหมายความว่าปฏิกิริยาที่มีค่าพลังงานก่อกัมมันต์น้อย ปฏิกิริยานั้นจะเกิดได้เร็ว แต่ถ้าภูเขามันสูง เราก็จะข้ามภูเขาได้ช้า นะคะ นั่นก็หมายความว่าปฏิกิริยาใดที่มีค่า EA หรือพลังงานก่อกัมมันต์มาก ปฏิกิริยานั้นก็จะเกิดได้ช้า นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราจะมาดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้จะแสดงภาพ พลังงานกับการดำเนินไปของปฏิกิริยานะคะ เปรียบเทียบกันระหว่าง <coughs> ปฏิกิริยาคายความร้อนกับปฏิกิริยาดูดความร้อนนะคะ AB คือสารตั้งต้น ฝั่งซ้ายจะเป็นสารตั้งต้น ฝั่งขวาจะเป็นสารผลิตภัณฑ์ อันนี้สารตั้งต้นนะคะ สารผลิตภัณฑ์ สารตั้งต้นจะมีพลังงานสูงกว่าสารผลิตภัณฑ์ ทำอย่างไรสารตั้งต้นถึงจะเปลี่ยนมาเป็น สารผลิตภัณฑ์ได้ สารตั้งต้นจะต้องทำให้พลังงานของตนเองลดลงเนาะ อธิบายอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ พลังงานจะลดลงได้คือสารตั้งต้นจะต้องคาย พลังงานออกมาจำนวนหนึ่ง จนเหลือพลังงานเท่านี้ จนเหลือพลังงานเท่านี้ ใช่ไหมคะ ก็คายพลังงานเท่ากับค่าเดลต้า E ก็คือพลังงานสารตั้งต้นลบออกจากพลังงานของสารผลิตภัณฑ์ นะคะ ปฏิกิริยาแบบนี้ก็จะเป็นปฏิกิริยาประเภทคายความร้อน วิธีดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ เราก็สามารถที่จะหาเดลต้า E ได้จากเอาพลังงานของสารตั้งต้นลบพลังงานของสารผลิตภัณฑ์นะคะ คายพลังงานออกมา ทีนี้ อธิบายอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการเกิดปฏิกิริยาก็เปรียบเหมือนกับการเดินทางข้ามภูเขา ก็จะเดินทางจากฝั่งซ้ายขึ้นไปบนยอดภูแล้วลงมาที่ฝั่งขวามือกลายเป็นสารใหม่ที่เราเรียกว่าสารผลิตภัณฑ์นะคะ การที่สารตั้งต้นจะเดินขึ้นไปจนถึงยอดเขาได้ สารตั้งต้นจะต้องดูดพลังงานเข้าไปค่าหนึ่ง จนกระทั่งมันมาถึงยอดภู มันก็จะมีค่าพลังงานมากที่สุด มากที่สุดนะคะ เราเรียกสารที่อยู่บนยอดภูตรงนี้ว่าสารเชิงซ้อนกัมมันต์ นะคะ ทีนี้เมื่อมันมีพลังงานสูงมันไม่เสถียร มันก็จะคายพลังงานออกมาค่าหนึ่ง คายพลังงานออกมาค่าหนึ่ง ลงมาจนถึงจุดนี้นะคะ ได้เป็นสารใหม่ที่เรียกว่าสารผลิตภัณฑ์ พลังงานลดลงก็จะเสถียรมากขึ้นนะคะ จากลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นดูด ชี้ลงคายตรงนี้เราจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ มันมีทั้ง พลังงานที่ดูดเข้าไปกับพลังงานที่คายออกมา โดยพลังงานที่ดูดเข้าไปมันมีค่าน้อย พลังงานที่คายออกมามีค่ามากกว่า นะคะ ส่งผลให้ภาพรวม มัน เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบคายพลังงาน คายมากกว่าดูด ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือเป็นปฏิกิริยาประเภทคายพลังงาน นะคะ โอเคเนาะ ปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาประเภทคายความร้อนหรือคายพลังงาน เพราะ พลังงานที่คายออกมา สารเชิงซ้อนก่อกัมมันคายพลังงานออกมากลายเป็นผลิตภัณฑ์มากกว่าสารตั้งต้นดูดพลังงานแล้วเปลี่ยนไปเป็นสารเชิงซ้อนนะคะ ทีนี้กลับกันเรามาดูภาพที่แสดงปฏิกิริยาประเภทดูดความร้อนนะคะ สารตั้งต้นมีค่าพลังงานเท่านี้ สารผลิตภัณฑ์มีค่าพลังงานเท่านี้ นั่นคือสารผลิตภัณฑ์มีค่าพลังงานมากกว่าสารตั้งต้น การที่จะเปลี่ยนจากสารตั้งต้นมาเป็นสารผลิตภัณฑ์ได้ สารตั้งต้นจะต้องดูดพลังงานเข้าไปเท่ากับค่าหนึ่ง เห็นไหมคะ ดูดพลังงานเข้าไป ปฏิกิริยานี้ก็เลยเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน ดูดเข้าไปเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับค่าเดลต้า E เดลต้า E ก็คือเอาพลังงานของสารตั้งต้นกับพลังงานของผลิตภัณฑ์มาลบกัน นะคะ อันนี้คือแม่ครูพูดแบบไม่ซีเรียสในเรื่องของเครื่องหมายนะคะ ดูแค่ปริมาณ หรืออธิบายอีกรูปแบบหนึ่งก็คือปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นได้เมื่อสารตั้งต้นจะเดินทางข้ามภูเขาลูกนี้ นะคะ มาที่ฝั่งขวามือเปลี่ยนเป็นสารผลิตภัณฑ์นะคะ สารตั้งต้น จะปีนขึ้นไปบนยอดภูได้ ปีนขึ้นไปเหนื่อยกว่าเนาะ ก็จะต้องดูดพลังงานเข้าไปค่าหนึ่ง เมื่อมันดูดพลังงานเข้าไปปุ๊บ มันก็จะได้เป็นสาร ที่เราเรียกว่าสารเชิงซ้อนกัมมันต์ ซึ่งมีพลังงานสูงที่สุด จะเป็นสารที่อยู่บนยอดภู มันไม่เสถียร มันก็จะคายพลังงานออกมา คายพลังงานออกมา ทำให้มันมีค่าพลังงานต่ำลงแล้วมันเสถียร ก็จะกลายเป็นสารผลิตภัณฑ์ นะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ปฏิกิริยานี้พลังงานที่ดูดเข้าไปมากกว่าพลังงานที่คายออกมา ปฏิกิริยานี้จึงเป็นปฏิกิริยาประเภทดูดความร้อน นะคะ วิธีการหาเดลต้า E มี2แบบถ้าเราดูจากภาพ แบบแรกก็คือเราจะเอาพลังงานของสารผลิตภัณฑ์กับสารตั้งต้นมาลบกัน หรือแบบที่2เราจะเอาพลังงานที่ดูดเข้าไปกับพลังงานที่คายออกมา ก็คือกราฟสีเขียวตรงนี้นะคะ ดูดเข้าไปกับที่คายออกมามาลบกันก็ได้ ขึ้นอยู่กับโจทย์กำหนดอะไรมาให้ ลูกๆต้องเลือกใช้ให้ถูกนะคะ ทีนี้ แม่ครู ก็จะจบ ในตอนที่1ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ตอนที่2เรา ติดตามกัน ต่อไปนะคะ ก็คือในเรื่องของทฤษฎีสารเชิงซ้อนที่ถูกกระตุ้น ตอนที่1สวัสดีค่ะ